ไอ้เหี้ย อะไรวะนะ
ไป let's go go
<laughs>
ทำไม
เอาคาร์บอนนี่จิเตือ
นินจา จอมคาถา
ก็ปืนใหญ่มาเลย
รอบนี้มีปืนใหญ่เลยว่า
แฟร์
ไอ้แฟร์ตัวนี้มันชอบบั๊กอะไอ้เหี้ยก็แก๊กก็แก๊ก
ทำเหี้ยอะไรได้วะ มันทำเหี้ยอะไรได้วะ
มันเอาไว้บอกเพื่อนว่ากูอยู่ตรงนี้ซึ่งแบบไม่จำเป็นละ มา
อืม let's go พี่
รอบนี้แบบ
ไปกันเถอะ
เราจะไปแบบรวดเร็ว ดังคนแบบ
ไปพี่ยูวิ่งเลยจังวะ
ทำไมอ่ะ
สปินเหรอ
ไม่นะ
กดชิปวิ่งเหรอ
ก็กดชิปวิ่งไง
อ๋อโอ้ยเหยียบโง่โง่ตั้งนาน
โอ้ย lollipop พอแล้วเก็บนี่เนี่ย
เออ
ไปละ
ใส่ในกระเป๋าผมก็ได้นะพี่
ผมรีบนะพี่ผมรีบมากพี่ดูดิ
ไม่ต้องหรอก
นินจาจอมคาถาพี่เคยเห็นปะ
นิจิสึนิจิสึ
เฮ้ยมันผมเห็นของพี่อยู่เดี๋ยวผมไปเอาของแบบ อย่าเพิ่งรีบนะพี่อยู่นะ
<laughs>
ถ้าไม่อยากโดนไกด์มาสเตอร์หักคอ เหมือนรอบที่แล้ว
อืม กลัวที่ไหน
เอ้ย ผีผีมา
โอ้ยไหนพี่ยูพี่ยูโดนจับโยนลงไปด้านล่างเลยไง
ผีไล่ <laughs> กูได้ยินเสียงแว่วๆ ใช่
โอ้โหมี step ว่ะเฟิร์สมึงลองจับปล่อยจับปล่อยมาดิลองวิ่งเลียบข้างมาจับปล่อยจับปล่อยเออ
ไอ้เหี้ยแม่งแดกเลยไม่ได้เหมือนกันนะพี่
มันก็เหมือน
แต่แต่มันไม่เยอะแต่มันแต่มันไม่ต้องโดโดดลงไปไง
มัน อ๋อ เอาเฟิร์สในตัวไม่มีอะไรเลยนี่หว่า มานี่มานี่มานี่
ใช่
อันนี้ไป
ไปหมดพี่ใส่มาใส่มาใส่มา
<laughs> ยัด
ใส่มา
ยัดหลัง นี่เอานี้ไปด้วยอ่ะ เออไป
เหี้ยอะไรเนี่ยทำไมมันหนักอย่างเงี้ย
ปืนใหญ่
เนี่ย
<laughs> บอกเลยสุดยอด
เมื่อกี้หลอดมันยังไม่ขนาดนั้นเลยอะ <laughs> ทำไมจู่หลอด
หลอดพุ่งหลอดพุ่ง อืม ไออุปสรรคมาเป็นที่ขวางทางของเรา
สนิกี้โมเรลอะ
ดังดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor
เรนเจอร์
โหอะไรวะเนี่ย คาร์บอยกูรอดูเลย <laughs> กูไม่ปีนตามด้วยกูจะรอดูแบบ เอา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 
เอาได้ไง
ได้ อ่ะอ่ะเออเฮ้ยกูล่วงไอ้เหี้ย
เอ้ย ได้ได้ได้
สวย
โอ้ลื่น
ไปหาที่พักก่อน
เออแต่บนพักได้บนพักได้
เฮ้ย บีทรูท ใช่ไหมอันนี้คือ medical root มันกินแล้วมันได้
กินแล้วรักษาด้วยรักษาอาการเจ็บ
อ๋อ ถ้าเอาไปเผาน่าจะดีเนาะ ผมเก็บได้ไม่มากอ่ะเก็บได้อันเดียว
ลอง ฮะทางนู้น
ปีนตรงๆได้ไหม
<laughs> ทางนี้ไม่ได้จริง
พี่ ทางนี้ก็ได้พี่แต่เราขึ้นทางนู้นไปเพื่อความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเมื่อกี้แล้วผลเป็นไงล่ะจบไม่สวย
โอ้ขึ้นได้อยู่นะตรงนี้
ๆมึงปีนตรงขึ้นมาเลยเมื่อกี้
ใช่
<laughs> มันปีนตรงๆเนอะ
เออ เฮ้ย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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
ได้อะไรโอ้ได้แต่ของที่แบบ
เบาๆพี่รับไป
โอ้ <laughs>
โอ้โทษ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 
เต็มหัวเลย มาเผาเผาเผาช็อกโกแลตไหม กินแล้วได้อะไรไม่รู้
มะพร้าวเผาไง
กินดูดิอุ้ยโหเพิ่มแรงโคตรเยอะบีทรูทเผาดิ นี่ lollipop เผา <laughs> เผาทุกอย่างไอ้
เฮ้ย
คือว่าต้องมีสักอันที่แม่งแบบสรรพคุณยามันต้องแบบพัง
เอาไอ้เหี้ย ผมว่าบางอันเผาแล้วติดพิษแน่เลยเงี้ย
พี่ก็คาดว่านะคาดการ
อันนี้ไงเฟิร์ส
ฮะ พี่อย่าอย่า
อุ้ย
ใช่อันนี้แหละ
อย่า
อันนี้ใช่ไหม
อย่าพี่อย่าอย่ากูจำ
อัน
ไอ
ได้นี่
นี้แหละ
ไอ
กูโดนกูโดนมาแล้วอย่าพี่อย่า
ไอ ไอ item มันถ้าเป่านี่มันคือจะมาเลยเหรอ
มาหาคนที่เป่าพี่
โอ้อย่าเลย
พี่พี่อย่าลนพี่พี่อยากหาความตายไหมลองดู
ไปไกล ถ้าแบบวันไหนแบบ แบบอยากได้ achievement ก็พี่เผาเผาพี่มันจะหมดแล้วพี่ไอตัวที่พี่หยิบขึ้นมายังไม่เผา
มันเผาไม่ได้แล้ว โอเค
เอาเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่ามันมีมันมีอะไรเนี่ยผลไม้รูปจันทร์เสี้ยวพี่
เออ
เอาดีคาร์บอย let's go คาร์บอย
เข้าไปเลยพี่จะจุดให้
จุดให้หน่อย
จุดให้ละ <laughs>
เออ
เอาเลยเฟิร์ส
ลง ตรงตำแหน่งเป๊ะ
โอ้โหทำไมกูตีลังกาอย่างงี้วะ โอ้ย
ทำไมมึงลงไม่ตรงตำแหน่ง
ผมโดดมั้ง
เห็นนะ กินได้
ไม่เป็นไรพี่อิ่มละ
อ่า
เฮ้ยเบนเนตสวยผมขอนะ
ไงมันเด่นเอาไปดิแอนตี้ไดโอนี่ยารักษาพิษ เก็บใส่กระเป๋าไว้ดิ
ไม่ค่อยจะ มันเต็มแล้วอ่ะพี่
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เต็มแล้วเหรอ
ใช่เอ้าติดติด <laughs> พี่ ไอ้เหี้ยเกมควายแม่ง
ไอ้นี่กินได้ไหมเนี่ยแบล็คเบอร์รี่เนี่ย
เอากล้วยออก ได้หมดพี่ เอาเอายาไปไหนก็ดีอะเอานี่ออก
เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ ปุ๊บ โดดขึ้นตรงนี้เลยนะ ออกซ้ายหน่อยมันมีพิษต้นไม้พิษอยู่ มาทางนี้มาทางนี้เออ อุยกล่องเพียบเลยว่ะเส้นเนี้ย
เอฟเฟกต์ ใช่ไหม
ไปอย่างนี้ โอ้โหโอ้โห
โอ้ยระเบิด
อยู่ไหนกันวะ
กูบอกแล้วให้มาทางนี้
<laughs> ก็บอกให้มานี่ ยายแล้วพี่
เขาอยู่ไหนกันอะ
ยาตี้
เฮ้ยหมีนั่นไงอันนั้นคือผลไม้รูปพระจันทร์หรือว่าพริก
อ๋อ นี่ ผมอยู่บนหัวพี่เนี่ย
ไหน
อ๋อเห็นละ
มันอาจจะเป็นพริกก็ได้แล้วเป็นสีแดงพี่
เหรออุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยนี่อะไรนะ
ไอหมีมึงได้ใช้แล้วแหละ antidote มึงอะเอ๊บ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  มึงใช้เลยไม่เป็นไรพี่เหลือเยอะอยู่
แป้วอีกขวดหนึ่งดิพี่อยู่ตรงนั้นแหละ เอามันกินได้เรื่อยๆเอาเนี้ยมันกินได้พี่
เอาเหรอ
ขวดเดียวมันกินได้สี่ครั้งเลยว่ะแล้วแก้หมดด้วยนะ
เอาว่าไงการไปดีบอ
โคตรดี
ว่าไงพี่
โอ้โหแกแบบ
ใช่ไหม
ทิ้งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
แปลขวดใหม่ดีกว่าผมว่า
ใช่ใช่ใช่
แปลขวดใหม่ไหม
ไปพี่ผมปีนไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่ผมต้องรอพี่แล้ว
มันมันออกทางซ้ายนี่ได้เนี่ยเฟิร์ส
ฮะ
ทางซ้ายของพี่มีทางไปอยู่
ได้พี่ขึ้นมาเลยผมอยู่ด้านบนหัวพี่เนี่ย
อ๋อเออต้นไม้นี่มันปีนได้นี่หว่า
พี่ลืมเหรอ
เออ
<laughs> เล่นเยอะลืม
โอ้โหเขาจอง เขายืนอยู่หยองอะไรกันอยู่ด้านล่างนั่นแหละนะ
ไม่แก่ดังขึ้นไงแต่ลืมไปว่าต้นไม้มันก่อได้
ตรงนี้นี่ตรงนี้ซ้ายขึ้นได้
เออเออ
ปีนต่อไป โอ้โห
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อะไรวะน่ะ พี่ยู
ได้มีมียาอยู่มียาเออ
โอ้คือกูกำลังขึ้นไปกำลังจะขึ้นแล้วนะตุ่มแดงฉาน
เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อนนะ
ต้อง
โอ้มันแต่ว่ามันเป็น
ต้องขึ้นได้แรงพี่เยอะ
แต่มันเป็นจุดที่แบบ เหมือนเราจะ ไปไม่ได้เลยว่ะพี่ลองไปเช็คดิ
ได้ป่ะพี่
ยืนได้นะได้ได้ได้ยืนได้แต่
มันมีที่ไปต่อไหม
นี่ไงพ
รับี่รับผมเลยพี่รับผมเลยพี่
เห็นเถาวัลย์เหรอ
รับรับเฟิร์สหน่อยพี่แล้วก็รับผมด้วย
พี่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  พี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่พี่
ไอ้เฟิร์สตกว่า
พี่ พี่ พี่
โอ้โห
โอ้โหสภาพ ต้องปักอ่ะต้องปักไอ้หมุด
สุดยอดสุดยอด
เนี่ย
เลยนี่นี่ต้องปักไอ้เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมปักให้ผมปักให้
พี่โยปัก
ไม่ต้อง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 
นี่เนี่ย เจ็บมากเลย
ไม่ต้องเอาขึ้นทางขวาไม่ต้องแล้ว
พี่อย่าไปฝั่งนู้นดีกว่าแม่งเลือดผมหายไปแล้วสี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
<laughs> จากเลือดนะเนี่ย
ขึ้นทางนี้ดีกว่า
กูอยากได้เป็นเนตอ่ะไอ้เหี้ยมา
เฮ้ยขาก็กระเพกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หายไปแล้วเจ็บซะสามสิบไอ้เหี้ย
ไอ้เฟิร์สเจ็บเยอะกว่าคุย
เจ็บสามสิบหนักอีกยี่สิบอ่ะพี่
เจ็บสี่สิบเลยแหละของผม
พี่เริ่มหิวแล้วว่ะแย่ละ
โอ้ย
เอาของกินไหม
ใครมีอะไรให้กินมั้ย
คนนั่นเลยนั่นแหละเอ้ยเออว่าอันนี้มันแก้
อันนี้เออมึงกินรากไม้ดิไอ้เหี้ยแก้เจ็บอ่ะ
แก้เจ็บ สวย โอ้โห เหมือนใช่มันมันก็แก้ได้อยู่นิดนึง
พี่มันไม่มีทางไปพี่
อ่า
ไหน
ได้ไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ทางขวานี่ไง อืม
ปึ๊บ
มีทางไปไหมพี่
เออระวังนะฝนตก ลื่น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 
ชิบหายแล้ว
ผมว่าไปขวาแล้วงั้นอ่ะ
โอ้
โหนี่เราต้องกลับแบบยาวเลยเหรอ กลับลำเลย
กลับลำพี่บอกเลยกลับลำกลับลำไกลด้วย
เฮียมันไม่มีที่ไปจริงด้วยนะเนี่ย ต้องรีบไปถึง checkpoint ก่อนที่
พี่
The Mist จะมากินตูด
เกาะไต่กำแพงมาปล่อยแล้วก็เกาะ
พี่ พี่
กูโดดเลยนี่
โอ้โหเกือบ
พี่
จบ
แล้วมึงอะ
พี่
ไอ้เฟิร์สแล้วมันจะไปยังไงเนี่ย
<laughs>
พี่พี่กลับมาพี่กลับมา
อ้าว
พี่กลับมาก่อนเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
มีปืนโซ่อะ
เอ๊ะไม่มีมีพิตันอยู่
เอาปืนใหญ่ยิงไปตรงนั้นน่ะ
อุ้ยอย่าพี่ผมว่าพลาดที่ตกไม่หาแล้วพี่เนี่ย
โอ้โห
บัด
อ่างั้นเอางี้ไหมหนีได้หนีดิ
นี่นี่ผมมีผมมีที่
อ่าตรงตรงเห็ดก็ได้อะ
เออลองเห็นดูพี่
เห็ดโยนไปเลยก็ได้ ปาไปแถวๆนั้นน่ะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปก่อนไหมผมมีตัวปักอยู่นะถ้าถ้าเกิดยังไง
ไม่ได้ไม่ได้เฟิร์สไม่ได้
เฟิร์สเฟิร์สขยับไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมปานี่ให้
เดี๋ยวพี่บีพี่บี พี่บีเดี๋ยว
เออ
นะ
กูได้กูได้กูได้แบบ
แป๊บนึง
เราอะไม่ได้พี่บีเราอะไม่ได้
รอผล รอผลรอผล เออได้ละแค่นั้นอะ
ไอ้ชู ระวังหัวด้วยเฟิร์สตรงนี้มันตำเนี่ย
รับผมด้วยพี่บีรับผมด้วย
อ่ะ เฮ้ยคว้าไม่ทัน รอดว่ะไอ้เหี้ยไปเฟิร์สโดน
โดนมาโดนมาโดนมา
ฮึบอ่ะได้อยู่ไม่ได้อยู่
เออตรงนี้ตรงนี้ได้
เออ เออ
ไอ้เหี้ยดีนะมีเห็ดช่วยชีวิต ต้องต้องต้องปักว่ะ
ไอ ขึ้นขึ้นไปแล้วไงขึ้นไปแล้วไงพี่เดี๋ยวผมปักให้ก่อนนะพี่หมี
อ่าปักเลย
เดี๋ยวขอดูก่อนดูมุมก่อน
ถ้าจะหมดแรงก็ปักเลย
แล้วน้องบอกเริ่มมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เออนั่นแหละสวย
เอ้ย
เกาะเกาะ
เอ้ย
เกาะกด E วะ กดอะไรอะ
รอรอรอขอแรกรอฝนก่อนพี่
หมอเรามาแล้วน้อง
ที่หาย
เรื่องพี่ฝนรอฝนก่อน อ่ะ
หรือว่าเฟิร์สมันเกาะอยู่มันเลยเกาะไม่ได้วะ
ใช่ใช่ผมก่ออยู่พี่
เกาะได้คนเดียว
ใช่
เออต้องใช้นี่แหละ lollipop เผา
โอเค
แดกเข้าไป ดีดดีดกูดีด กูดีด
พี่รอรับหน่อยพี่ รอรับ
รออยู่
กูโดดกูโดด
รอรับผมด้วย
กูโดดกูโดดกูดีด
รอรับผมด้วย
ไม่ตรงนั้นมันไม่ได้ตรงนั้นมันไม่ได้เฟิร์สต้องมาทางนี้
วู้ฮู้
ลงมาไหมเออ
โอ้โห
เฟิร์ส
พี่รับรับเฟิร์สหน่อย ครบ
มันยังไงอ่ะมันต้องมาทางนี้อ่ะ
อ๋อ มีมีอะไรที่มันกินในกระเป๋าได้ก็ดีดมันเลย
ไม่ได้
ขวา